สวัสดีครับผมแรมจากช่อง RamRam Go เพราะชีวิตดีเริ่มจากการแบ่งปันครับ วันนี้ผมหยิบหนังสือ เรามีเวลาจำกัดของ อาจารย์ว.วชิรเมธีนะครับ เล่มนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้ตีพิมพ์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ก็ผ่านมาแล้ว สิบสาม ปี ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เรื่องที่หนึ่ง คิดบวกหมายถึงอะไรนะครับ คิดบวกหมายถึงการคิดในแง่ดีแง่งามของปัญหา หรืออุปสรรคหนักหนาที่ผ่านเข้ามาในชีวิต หลายคนอาจจะมองว่าการคิดบวกก็คือการหลอกตัวเองครับ แต่ถ้าเราให้คำนิยาม หรือ วิธีการ คิดใหม่ครับว่ามันเป็นวิธีการคิด หาว่าไอ้สิ่งที่เราเจอเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องลบๆอะครับ ถ้าเราคิดบวกก็คือการค้นหาแง่ดีแง่งามของปัญหา หรืออุปสรรคที่เราได้รับมานะครับ ก็เราก็จะเห็นช่องทางหรือว่า ความคิดดีๆของปัญหานั้นๆเนาะ สอง นั่งอยู่บนหลังยักษ์ ตรงนี้เป็น คำเปรียบเปรยครับว่า เราทุกคนที่อยู่บนโลกเนี่ยครับล้วนแต่ เรียนรู้ ความรู้จากผู้อื่น จากคนอื่น จากคนในอดีต จากบรรพบุรุษ หรือว่า จาก ครูบาอาจารย์ เราไม่สามารถที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ทั้งหมดนะครับ เราก็เรียนรู้จากคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี จำพวกนี้ครับก็ ก็ถูกปูทางมาตั้งแต่ ในอดีตอยู่แล้วนะครับ นั่นหมายความว่าเราไม่ได้ พิเศษหรือว่าเก่งกว่าคนอื่นเลยนะครับ เราก็เพียงแค่ คนคนหนึ่งซึ่งเรียนรู้ จาก อดีตของคนอื่นที่เขาถูกถูกปูและถูกสร้างขึ้นมา สาม ความคิดสร้างสรรค์ไม่มีวันเกิดขึ้นได้ในสภาพแวดล้อมที่จำเจ ถ้าเราอยู่ในสถานที่เดิมๆ เราอยู่ในพื้นที่เดิมๆ เราเดินทางไปใน ถนน เดิม เราทำอะไรที่เป็นอะไรที่เดิมๆซ้ำๆครับ เราลองออกไปข้างนอก ออกไปพบปะผู้คน ออกไปดูสถานที่ ออกไปเที่ยวต่างประเทศ ออกไป คุยกับ คนแปลกหน้าดูครับ แล้วเราจะเห็นมุมมองเยอะแยะมากมายครับ เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ ก็แน่นอนว่าความคิดสร้างสรรค์ไม่สามารถที่จะเกิดจากการทำอะไรที่มันซ้ำๆได้นะครับ อาจจะมีบางคนที่ ทำเรื่องซ้ำๆแล้วเกิดความคิดสร้างสรรค์ได้ แต่สำหรับผมแล้วความคิดสร้างสรรค์ก็น่าจะเกิดจาก การไปค้นหาสิ่งที่แตกต่าง แล้วก็ ฉีกออกจากกฎเดิมๆที่เรา เราคุ้นชินหรือคุ้นเคยกัน สำหรับวันนี้ผมก็มีอยู่สามเรื่องด้วยกันครับที่อยากจะแบ่งปันจากหนังสือเล่มนี้นะครับเรามีเวลาจำกัดของ อาจารย์ววชิรเมธีเล่มนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ